ก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับสัปดาห์นี้ก็ สบายสบายเบาๆนะทำคลิปก็บางครั้งก็ไปจริงจังมากก็ไม่ดีมีคนสอบถามมาครับแฟนๆช่วงนี้ช้างเริ่มออกช่อออกดอก พอไปเห็นช้างที่ตัวเองปลูกเลี้ยงไว้เนี่ยซื้อไปจากมิสเตอร์ชลเนี่ย แล้วทำไมใบมันเหลืองมันเป็นโรคหรือเปล่ามันจะตายไหม <laughs> ก็มิสเตอร์ชลก็ต้องตอบอย่างนี้นะฮะว่า อาการแบบนี้ ใบเหลืองเริ่ม มีอาการท่าจะไม่ดีแต่มันก็ออกดอกนะ มันออกดอก แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะทำไมใบมันถึงเหลืองอ่ะ ก่อนที่มิสเตอร์ชลจะเฉลยเดี๋ยวไปดู การปลูกการเลี้ยงของสวนกล้วยไม้ที่เขาเป็นมืออาชีพกันว่าทำไมเขาถึงไม่ทิ้งใบ แล้วก็เราจะแก้ไขได้อย่างไร ให้มันไม่ทิ้งใบแล้วออกดอกสวยนะเวลาที่ไม้มันทิ้งใบเนี่ยโหดูไม่จืดนะเขาเรียกไม้ถอดเสื้อมันจะทิ้งใบคู่ล่างไปเรื่อยๆนะมิสเตอร์ชลก็ จะอธิบายแบบง่ายๆให้เข้าใจเขาเรียกไม้ถอดเสื้อมันดูไม่สง่าไม่ค่อยสวยงามแต่ถ้าใบมันอยู่ครบเนี่ยแล้วมันออกดอกด้วยโอ้โหสวยงามมากช้างนะอ้าวไปดูกันครับ นี่ฮะเป็นช้างเรียกว่าสวนเขาปลูกเขาเลี้ยงเราจะสังเกตเห็นว่าฮะดูฮะถ้าดูไปดูใกล้ๆเนี่ยท่านจะเห็นว่าความชุ่มชื้นหรือความชุ่มฉ่ำนะเขาเรียกว่า ลดน้ำให้น้ำเนี่ย เขาเรียกว่าอัดน้ำกันเต็มที่นะถ้าหากว่าน้ำไม่เพียงพอสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็คือใบล่างเนี่ย จะเริ่มเหลืองไอ้อย่างนี้ยังไม่น่าเกลียดนะยังเรียกว่าค่อนข้างจะครบนะ ภาพรวมโดยทั่วไปเนี่ยสวนที่เขาปลูกเขาเลี้ยงเนี่ย พอเข้าสู่ฤดูหนาวนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อากาศเนี่ยมันแห้งแล้งนะต้นไม้เนี่ยเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ ต้องการความชื้นโดยเฉพาะ กล้วยไม้นะนี่ขนาดว่าเขาอัดน้ำจนชุ่มชื้นเลยใบล่างยังเริ่มมีอาการเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยมิสเตอร์ชลก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องตกใจนะ บางท่านสอบถามมาโอ้โหเป็นกังวลนะก็บางทีเนี่ยเขา จะตัดสินใจได้ว่าไม้เนี่ยเขาจะตัดสินใจของเขาเองว่าเขาจะสลัดใบทิ้งหรือไม่นะก็เหตุผลก็คือว่าถ้ารากเขาแห้ง ไม่มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะเขาก็จะต้องคายน้ำแหละครับลักษณะว่า ความชื้นในตัวมันเนี่ยมันจะต้องคงสภาพความ เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นะพออากาศข้างนอกแห้งเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาแหมกระทบกับความแล้งเนี่ยเขาก็จะต้องเอาตัวรอดด้วยการคายน้ำออกจากต้นนะเรียกว่าระบายอากาศ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มเหลืองที่ใบล่างลักษณะเริ่มเหลืองๆเขาก็สลัดทิ้งไปแต่ เมื่อมันมีสัญญาณข้อบ่งชี้เป็นลักษณะเช่นนี้ สิ่งที่แก้ไขก็คือนี่ฮะสวนเขา อัดน้ำเลยนะกระแทกน้ำให้ความชุ่มชื้นเข้ามาแล้วเขาก็ใบเขาก็จะอยู่กับเราครบสมบูรณ์ดีนะฮะเนี่ยพอเขาอัดน้ำเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่ารากกล้วยไม้เนี่ยถ้าน้ำได้น้ำดีนะนี่ เห็นนะน้ำได้นั้นดี บริเวณรากเขาเนี่ยจะสดใสเปล่งปลั่งมีสีเงินเงินเป็นประกายแบบนี้คือเรียกว่ารากเขาสมบูรณ์แข็งแรงปกติกินอาหารได้นะกินดีอยู่ดีต้นก็จะสมบูรณ์แข็งแรงตามมาดังนั้น ที่มิตรชล ได้รับคำสอบถามจากแฟนๆนะที่ถามมาจะแก้ไขอย่างไรก็ สวนหลักๆก็ยังเป็นครับเนี่ย ก็แก้ไขด้วยวิธีการ เพิ่มความชุ่มชื้นในสวนของเรานะฮะจะเห็นว่า โรงเรือนเนี่ย โดยทั่วไปสภาพเนี่ยเขาก็พยายามจะทำให้ สวนเนี่ย มีความชุ่มชื้นสวนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำเป็นน้ำให้อยู่ข้างล่างแบบนี้ถ้าทำได้ก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ใช้วิธีการเพิ่มเวลาลดน้ำเข้าไปครับนะให้เขาไม่รู้สึกขาดน้ำและเขาก็จะไม่ทิ้งใบนะส่วนเรื่องถ้ามันเป็นโรคมันเป็นอีกกรณีหนึ่งลักษณะของการเป็นโรคนะ อย่างเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเป็นโรคนะ โรคใบเหลืองก็คืออย่างเงี้ยปลายใบจะมีลักษณะของเชื้อราเข้าร่วมทำลายด้วยอันนี้คนละประเด็นอันเนี้ยเป็นโรคนะที่เกิดจากเชื้อรานะโรคใบเหลืองนะก็เด็ดทิ้งเผาทำลายนะให้เหลือแต่ใบดีๆแค่นั้นครับ ดังนั้น สรุปนะครับ คลิปนี้ สั้นๆนะว่า ไม่ต้องกังวลฮะ ช้างเขาถึงฤดูการออกดอกถ้าเราเลี้ยงเขาสมบูรณ์แข็งแรงดีเนี่ยเขาก็จะไม่ทิ้งใบ เพิ่มความชื้นนะแล้วก็ ปลูกเลี้ยงเนี่ยอย่าเครียดนะ ค่อยๆพัฒนาเดี๋ยวฝีมือเราจะเก่งกาจขึ้นเองนะฮะ ก็สบายๆนะครับสไตล์มิสเตอร์ชลสัปดาห์นี้ก็นำเรื่องราวดีๆนะเกี่ยวกับว่ากล้วยไม้ใบมันเหลืองช่วงฤดูนี้นะโรคนี้จะเป็นเฉพาะ ฤดูนี้นะฮะ ฝนเข้าหนาวหนาวใหม่ๆใบจะเริ่มเหลืองนะแก้ไขด้วยการ เพิ่มความชุ่มชื้นนะแล้วก็เด็ดใบที่มีปัญหาทิ้งไปเผื่อมีโรคแทรกซ้อน คุณก็จะได้กล้วยไม้นะที่ ออกดอกให้เราเชยชมนะ สวยงามนะเป็นที่ภาคภูมิใจ หากแฟนๆนะครับชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดติดตาม นานาสาระครับก็ถือว่าเป็นการพูดคุยสำหรับคลิปนี้นะฮะพูดคุยกันนะสไตล์มิสเตอร์ชลครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ เอาสำหรับ แฟนๆนะที่เรียกว่าอยากจะมากันเหลือเกิน อยากจะมาเดินช้อปปิ้ง ซื้อกล้วยไม้กันแบบชิวๆอ่ะนะ ก็ตามข้อเรียกร้องนะตามคำเรียกร้องของแฟนๆนี่สวนจอย orchid ลงทุนแล้วนะ เปิดเป็น orchid ช้อปปิ้งนี่ริมถนนเลยนี่ เดี๋ยวจะเปิดประตูนี้นี่ พบกับ orchid ช้อปปิ้งที่นี่เร็วๆนี้นะมาได้เลยอยากมาเดี๋ยว วางหมุดไว้ให้ มาตาม GPS เลย นะนี่ช่างขลักขมักเขม้นนะไม่หลับไม่นอน2 วัน 2 คืนแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะ ทำเป็น สถานที่นะเข้ามาเดินชมกันแบบชิวๆได้ นะมีที่จอดรถจอดลาเดี๋ยวปรับปรุงนะเนรมิตภายในพริบตาเป็น สถานที่ ให้ได้มาเดินเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันนะแล้วซื้อหากลับบ้าน แฟนคลับวัย84 กับ 7อะไรนะ78 <laughs> มาได้นะ มาเลือกซื้อเลือกหากัน สวนจอย orchid ครับ